สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะปาก็จะมาแชร์วิธีการทำกระทงใบตองในรูปแบบใหม่ จะเป็นการทำแบบกลีบเล็บครุฑในลักษณะนี้สวยงามทำง่ายมากๆค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของวัสดุและอุปกรณ์นะคะ วัสดุและอุปกรณ์ก็จะมีฐานกระทงจะใช้อยู่ที่ความกว้าง 7 นิ้ว ความสูง 2 นิ้ว ใบตอง ดอกไม้ ธูปเทียน กรรไกร ตะปูเข็ม ตัวแม็ก ค่ะเดี๋ยวเราไปดูวิธีการพับกลีบค่ะ วิธีพับกลีบเล็บครุฑในลักษณะนี้ค่ะ หันใบตองสีด้านนวลเข้าหาตัวแล้วก็หันฝั่งแข็งไปทางขวา จากนั้นพับเฉียงลงเล็กน้อยในรูปแบบนี้แล้วโค้งให้อยู่กึ่งกลางค่ะ และฝั่งซ้ายก็ทำเช่นเดียวกันเลยนะคะ ต่อไปค่ะพับมุมฝั่งขวาไปทางด้านซ้าย และมุมซ้ายทับขวาแบบนี้ เสร็จแล้วใช้แม็กเย็บค่ะ จากนั้นก็ตัดเก็บมุมทับมุมฝั่งขวาและซ้ายในลักษณะนี้นะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันอีกครั้งค่ะ หันใบตองไปในทิศทางเดิมค่ะ ระยะในการตัดใบตองสามารถปรับเปลี่ยนระยะการตัดได้ตามความเหมาะสมนะคะ เสร็จแล้วก็ใช้แม็กเย็บได้เลย จากนั้นก็ตัดเก็บมุมในรูปแบบเดียวกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ ค่ะต่อไปก็จะเป็นการประกอบกลีบแถวที่1นะคะ เข้าไปที่ฐานจัดระยะให้ได้ตามที่เหมาะสมค่ะ และกลีบต่อไปนะคะ เราก็จะวางตรงส่วนของปลายยอดให้อยู่กึ่งกลาง กลีบล่าสุดที่ประกอบไปแล้วค่ะ 1แถวนะคะ ปาจะประกอบกลีบทั้งหมด 5 กลีบค่ะ แล้วก็จะใช้ความกว้างของฐานอยู่ที่ 7 นิ้ว ความสูง 2 นิ้วค่ะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มหรือว่าลดจำนวนการประกอบกลีบได้ตามความเหมาะสมนะคะ เมื่อทำครบ 5 กลีบแล้วนะคะ เราก็จะได้ในรูปแบบนี้ และมุมต่อไปค่ะ เราก็พลิกกลับด้านและประกอบตรงส่วนของแถวที่2 วางให้ตรงกับแถวแรกในรูปแบบนี้ค่ะ ประกอบวนไปแบบนี้ละค่ะ ลดต่ำลงมาเรื่อยๆเลย จนกว่าจะได้จำนวนกลีบตามที่เราต้องการค่ะ ประกอบวางลดต่ำเรื่อยๆเลยนะคะ เมื่อครบทั้ง 5 กลีบแล้วของแถวที่2นะคะ เราก็จะเว้นตรงส่วนของมุมตรงกลางไว้เพื่อจะประดับดอกไม้ในลักษณะนี้ค่ะ และมุมต่อไปนะคะ เราก็พลิกกลับด้าน จากนั้นก็ประกอบตรงส่วนของมุมกลีบที่เป็นมุมที่ฝั่งตรงข้ามกับตัวเราค่ะ แบบนี้นะคะ การทำกลีบเล็บครุฑในลักษณะนี้นะคะ เหมาะมากๆสำหรับมือใหม่หัดทำหรือว่าคนที่ยังทำไม่คล่องค่ะ เพราะว่าจะเป็นการพับกลีบแบบง่าย การพับของมุมกลีบดูไม่ซับซ้อนค่ะ และปาขอเพิ่มเติมนะคะ มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามากันเยอะมากๆเลยว่าทำยังไงเวลาเราทำกลีบแล้วใบตองถึงจะไม่แตกนะคะ ในส่วนของตัวปาเองนะคะ ปาจะเลือกใช้เวลาทำกลีบปาจะนำใบตองที่เราตัดมาแล้ว มาผึ่งลมให้ใบตองมีความนิ่มหรือว่าอ่อน แต่ว่าไม่ให้เหี่ยวนะคะเพื่อนๆ จากนั้นปาจะใช้ตรงส่วนของบริเวณของหางตองค่ะ หัวตองปาจะตัดออก แล้วก็ ตัดตรงส่วนของหางตองนำมาใช้ แล้วก็ตัดขนาด ในส่วนของการทำกลีบที่เราต้องการแบบนี้นะคะ แล้วก็แถวที่ 5 นะคะ ก็ประกอบแล้วก็วางให้ตรงข้ามกับฝั่งที่อยู่ตรงข้ามกับตัวเราแบบนี้ค่ะ จำนวนในการทำกลีบของปาก็ยังเป็นแถวละ 5 กลีบเหมือนเดิมค่ะ ค่ะนอกจากการทำคลิปกระทงแบบต่างๆ ให้เพื่อนๆได้รับชมแล้วนะคะ ในส่วนของช่อง YouTube PPP Channel และเพจ Facebook ปลา DIY งานฝีมือดอกไม้ใบเตย ก็ยังมีการทำคลิปอย่างเช่น การพับดอกกุหลาบใบเตย วิธีการร้อยพวงมาลัยแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นการร้อยพวงมาลัยแบบดอกไม้สดนะคะ แล้วก็การทำพวงมาลัยจากริบบิ้น การพับเหรียญโปรยทาน หรือแม้แต่จะเป็นการทำดอกไม้ธูปเทียนปักกระทงค่ะ ถ้าเพื่อนๆต้องการรับชมก็สามารถเข้าไปดูกันได้เลยนะคะ เราประกอบกลีบแบบนี้ละค่ะวนไปเลย จนกว่าจะได้ครบตามช่องที่เราได้เว้นไว้นะคะ ในคลิปนี้นะคะ ในส่วนของแถวหลักปาก็จะประกอบทั้งหมด 8 แถวนะคะ ต่อไปค่ะแถวที่ 8 ค่ะ ก็ทำในรูปแบบเดิม จัดระยะตรงส่วนของปลายกลีบนะคะ ให้ได้เท่ากันตามในส่วนของมุมกลีบที่เราทำไปแล้ว เพื่อจะได้ในส่วนของมุมกลีบที่สวยงามค่ะ แล้วก็กลีบสุดท้ายนะคะ ก็จะได้ในรูปแบบนี้ค่ะ และอีกหนึ่งขั้นตอนก็จะเป็นการประกอบกลีบเดี่ยวนะคะ แทรกเข้าไปตรงส่วนของมุมกลางค่ะ จัดระยะให้ได้ตามที่เหมาะสมแบบนี้ค่ะ จากนั้นก็ปักเรียงวนไปเลยค่ะ จัดระยะเอาตามที่เราชอบเลยนะคะ จำนวนในการทำกลีบนะคะ ปาก็จะไม่เน้นว่าเพื่อนๆจะต้องทำทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าจะขึ้นอยู่กับขนาดฐานความกว้างของกระทงที่เพื่อนๆนำมาใช้งาน แล้วก็ระยะการจัดลำดับชั้นของกลีบด้วยค่ะ ตรงนี้เอาที่สะดวกกันเลยนะคะ ปักเรียงวนไปจนกว่าจะครบทุกช่องเลยค่ะ และกลีบนี้นะคะก็จะเป็นกลีบสุดท้ายในลำดับชั้นนี้ค่ะ เราไปดูขั้นตอนต่อไปนะคะ และอีกหนึ่งขั้นตอนสุดท้ายก็จะเป็นการประดับตรงส่วนของดอกไม้เข้าไปในลักษณะนี้ค่ะ ปักเรียงให้เป็นลักษณะวงกลมวนไปค่ะ จากนั้นนะคะก็ตามด้วยดอกธูปเทียนนะคะ ปักเข้าไปตรงกลางในลักษณะนี้ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ